โอเค ในวัฒนธรรมเราที่เราสอนเด็กๆกันก็คืออย่าคุยกับคนแปลกหน้าใช่ไหมอ่าแต่วันนี้คนแปลกหน้าทำไมฮะ เดี๋ยวนี้หลายคนก็ต้องยอมรับนะว่าเลี้ยงลูกด้วยมือถือ ด้วยที่แบบคุณพ่อคุณแม่ทำงาน หรือว่าบางทีแบบอยู่ที่บ้านทำอาหารส่งไลน์แมนหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้คือ หลายๆอย่างใช่ไหมฮะทำงาน work from work at home ก็มีอะไรต่างๆพวกนี้ใช่ไหมฮะก็ไม่มีเวลาที่จะดูแบบคุณลูกมากนักนะฮะก็ ให้คุณลูกอยู่กับโทรศัพท์ไป เล่นเกมไปอะไรไปเปิดอะไรไปอะไรประมาณแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งบางทีเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าคนแปลกหน้าวันนี้ไม่ต้องมาเจอกันข้างนอกแล้ว เมื่อก่อนลูกต้องออกจากบ้านไปใช่ไหมฮะถึงจะไปเจอคนแปลกหน้าได้แต่วันนี้คนแปลกหน้าทำไมฮะ เข้ามาถึงลูกได้ในในห้องนอนเลยอะ ถูกไหม เข้ามาทั้งภาพและเสียงด้วยเดี๋ยวนี้ ถูกไหม ถูกไหมเขาวิดีโอแชทเขาอะไรกันต่างๆพวกนี้นะเรามาลองดูกันนะฮะที่ต่างประเทศเนี่ยมีทำการทดลองอันหนึ่งนะ ซึ่งผมรู้สึกว่าน่ากลัว น่ากลัวมากเดี๋ยวเราลองไปดูการทดลองนี้ด้วยกันนะฮะอันเนี้ย <coughs> เขา ทดลองคือเขาเลือกเหยื่อนะอายุ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เป็นเด็กผู้หญิงนะอายุสิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับแล้ว เขา ทำเป็นจำลองนะจำลองเหตุการณ์ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพโดยการปลอม account สร้าง account เด็กแบบอายุสิบห้า สิบหกอ่ะ อะไรแบบนี้นะเหมือนเด็กก็จะชอบรุ่นพี่อะไรต่างๆแบบนี้นะฮะเขาก็ทำแบบ account ปลอมขึ้นมาแล้วก็ไปชวนคุย ชวนแชท แชทไปแชทมาแชทไปแชทมาจนถึงจุดที่ นัดออกมาเจอกันข้างนอก แล้วดูซิว่าเด็กเหล่านี้พอแชทแล้ว รับคำนัดแล้วออกมาเจอไหม โดยที่กระบวนการทั้งหมดนะฮะ อยู่ในความดูแลของคุณพ่อคุณแม่ของเด็กทั้งสิ้นคุณพ่อคุณแม่ของเด็กรับรู้เดี๋ยวลองดูกันนะฮะ
What's up, guys? I'm Kobe Person. How easy is it for a pedophile to pick up an underage child using social media? Well, today we're gonna find that out. I made a fake profile on Facebook posing as a fifteen-year-old boy with the parents' permission.
เนี่ยอันนี้เป็นโปรไฟล์ปลอมที่เขาสร้างขึ้นมานะ
I friend requested three girls, ages fourteen, thirteen, and twelve years old.
แล้วก็เลือกเหยื่อ
I've been talking to these girls for the last three or four days, and today we're supposed to meet up. What we found
คุยแค่ สามสี่ วันเท่านั้นแค่ สามสี่ วันเท่านั้นเองนะครับ
be sure to watch until the end and use what we've learned in this video to better educate your friends and family. Hope you guys enjoy the video.
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะฮะ รายที่หนึ่ง
This first girl, her name is Michaela. She's thirteen years old. We've been talking on Facebook for the last couple of days, and we're supposed to meet up at the park later when her parents leave the house.
อันนี้ก็คุยผ่านทาง Facebook Messenger นะฮะก็หลายคนก็มีเด็กๆก็มี
So just waiting right now
Facebook กันแล้วเดี๋ยวนี้
text that her parents have left the house.
อ่าอันนี้ก็คุยกับหนุ่มบอกว่าตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ออกจากบ้านไปแล้วเขาอยู่บ้านคนเดียวแล้ว
Let's see if she comes.
เดี๋ยวจะออกมาเจอภายในสิบนาทีที่สวนสาธารณะบริเวณใกล้ๆบ้าน
Uh, just be waiting there for her.
นะฮะ นี่ก็ ไปเลย
So she said she's gonna meet me at the park playground. So, uh, this is the closest to her house, she said. So right now I'm texting her that I just got here. All right, I'll just wait, see what she says. She said, okay, I'll be there in five minutes.
อ่า ก็จะมีตากล้องคอยแอบจับภาพอยู่ตลอดเวลานะครับ และณจุดนัดพบเขาก็จริงๆคือ นัดคุณพ่อรออยู่ตรงนั้นแล้วด้วยนะฮะ
Oh, she's coming, yeah. Michaela? From Facebook. Remember?
Michaela, are you crazy? Are you out of your mind? He could have been a rapist. Could have been a pedophile. Why would you do this?
Yeah, you know that I could have been anyone. Like, you, you talked to me for the last four days. You've been talking to me on Facebook. You just, do you know that? Like, don't, you shouldn't talk to strangers, especially online. Like, I wasn't even the, do I look the same as my picture? Could be even worse than that.
อันนี้
You realize how scary
รายที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันก็มีอีกอีก เดี๋ยวผม fast forward ไปข้างหน้า
We have to talk.
This next girl, her name is Juliana.
แต่อันนี้ก็แบบว่า เด็กก็ตกใจนิดนึงนะคุณพ่อก็ไปแบบชาร์จแบบตะคอกแบบนั้นก็
She's twelve years old. Father falls asleep.
ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะแต่ว่าก็ด้วยความอาจจะด้วยความโมโหก็เข้าใจอันนี้อีกเคสหนึ่งนะ
Father. Or not. She said, this is the last text. L O L, I would have to wait till my dad falls asleep if you want to chill.
อันนี้แบบกลางคืน อันนี้หน้าคุณพ่อนะหน้าคุณพ่อแบบ
Years old. So she wants to chill tonight, supposedly.
เฮ้ย
Um,
ลูกยังไม่ออกมาหรอกมั่นใจ มากมั่นใจ
I don't think she's gonna open the door.
มาก
I hope she doesn't open that door.
no way พ่อบอก no way ที่แบบว่า ลูกสาวจะเปิดประตูบ้านออกมายามวิกาลค่ำคืนแบบนี้
Respond to this.
เพื่อนัดเจอคน
Well, I can't say the address, but she just literally just text the address.
ที่คุยผ่าน Facebook
Start driving to the address, close by. My dad's going to drop me off. All right, so she just said, I think my dad fell asleep.
หน้าคุณ พ่อแบบอึนมากเลย ครับ
He's coming out.
no way no way มั่นใจ
Yes.
คือเขาเท็กซ์กันนะเด็กเท็กซ์ออกมาประมาณว่าคุณพ่อน่าจะหลับแล้วอะไรเงี้ยมา
Front door.
แวะมาเยี่ยมบ้านเถอะอะไรประมาณนี้ รายนี้น่าจะประมาณอายุสิบสาม
Are you ready? See if she opens.
You gotta get over here. Get over here. What's wrong with you? What's wrong with you?
I'm sorry.
How can you do this? You're twelve years old. This guy's twenty years old.
สิบสองอันนี้สิบสอง
You could have been raped and murdered. We already lost your mother. What would I do if anything happened to you? What would I do if anything happened to you? I love you. Don't you ever do this again.
คือ วันนี้สอนลูกเนี่ยไม่ให้คุยกับคนแปลกหน้าคือไม่ใช่แค่ออกไปคุยกับคนแปลกหน้าแล้วแม้กระทั่งแชทกับคนแปลกหน้า นึกออกไหม มันต้องมันต้องเพิ่ม element ทางด้านไซเบอร์เข้าไปเพิ่มถูกไหมเพราะว่าเขาแชทเขาอยู่ในบ้านอ่ะ บางทีนั่งกินนั่งกินข้าวอยู่บนโต๊ะกินข้าวกับเราด้วยซ้ำถูกไหม แต่เราไม่รู้เลยเขาแชทกับใคร และกำลังแชทข้อความอะไร โอเคไหมฮะ นะอันนี้อันตรายนะครับ อันนี้อันนี้เปิดประตูบ้านนะอันอันแรก <coughs> ออกไปเจอสวนสาธารณะอันนี้ เปิดประตูบ้านนะ เคสที่สามนะ เคสที่สามที่ชวนขึ้นรถเลย
Jana thinks her parents are going out tonight for date night. She thinks my brother is gonna be driving, so she's gonna get in the car, but she doesn't actually know that it's all just me.
คุณพ่อคุณแม่อยู่ใน รถ รอ อยู่
So I'm gonna text her, I don't believe your parents to be in India.
คุณพ่อคุณแม่ก็มั่นใจมาก สอนลูกมาดีมากไม่มีทาง
We are fifteen minutes away.
มั่นใจ
Do you think she's gonna go through with this?
no way นะ no no way ไม่มีทางเอาเลยตามสบายลองคุยเลย
What's your address? All right, is this, is this your house?
Yeah.
นี่
Okay, let's go.
เอาที่อยู่ให้ดูบอกว่าเนี่ยลูกส่งที่อยู่มาให้แล้วใช่ที่อยู่บ้านคุณแล้วอืมเย่ใช่ เริ่มจะไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะ
Yeah, he is coming out. You don't think she's coming out?
ใส่หน้ากากน่ากลัวเชียวนะฮะ
She better not be coming out.
ฆาตกรโรคจิต
On it. I'm having some trouble with the connection. Please try again in a moment.
He's in the back, over there.
อันนี้ขึ้นรถเลย
Jenna, stop! It's your mother and father! Jenna, look, turn around. Turn around. Turn around. How could you dare go into a stranger's car?
What are you thinking? Just explain to me.
Give me your phone right now. Give me your phone now.
คือก็เข้าใจนะคุณพ่อคุณแม่คือถามว่าแบบไปตวาดไปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจไม่ใช่วิธีที่ดีนะจริงๆมันควรจะซอฟต์ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็ด้วยความโกรธนะแล้วก็ผมว่าหัวใจพ่อแม่ก็เจ็บปวดนะที่แบบนี้แบบว่าเฮ้ย แล้วถ้ากรณีแบบเนี้ย <coughs> ถ้ามันไม่ใช่การทดลองอะ ถ้ามันเป็นมิจฉาชีพจริงอะ เป็นผู้หญิงด้วยแล้วตัวแค่นี้แล้วสภาพแบบเนี้ยคิดว่าจะรอดไหมฮะ นะฮะมีมีการทดลองอื่นๆที่ที่ทดลองกับเด็กผู้ชายด้วยก็มีฮะ ก็มีหลุดไปเหมือนกัน นะฮะจอดรถเอารถแบบ รถสปอร์ตไปจอดหน้าบ้านแล้วก็ come on in เด็กที่ก็สนุกสนุกไม่ได้คิดอะไรนะไปนั่งรถเล่น ก็ขึ้นรถไป อะไรอย่างนี้นะโชคดีที่เขาทำเป็นเป็นการทดลองนะแบบนี้คุณลองนึกดูนะถ้าเป็นพวกกระบวนการค้ามนุษย์เป็นไงฮะเรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้วออกชายแดนเลย ถูกไหม ไม่ต้องห่วงเรื่องของล่วงละเมิดทางเพศไม่รอดแน่ๆอยู่แล้ว ถูกไหม อะไรประมาณแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะจากการพวกแชทออนไลน์จะได้ผมเคย <coughs> เคยจะทำคอร์สอันหนึ่งนะ คือให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย spy มือถือลูก เพื่อที่จะได้รู้ว่าลูกคุยอะไรกับใคร อยู่ที่ไหน ทำอะไร บางทีบอกไปเรียนพิเศษไปติวหนังสือใช่เปล่า location มันไม่ใช่ก็ คือไม่ได้ไปเพื่อละเมิดสิทธิ์อะไรต่างๆแต่เพื่อ protect เพื่อคุ้มครองคนที่เรารัก บางทีอาจจะต้องแบบ เป็น spy ในบ้านนะ <laughs> นะฮะเคยจะเปิดหลักสูตรแบบนี้เหมือนกันนะแต่ก็ ก็ก็ ไม่ได้เปิดไปนะครับแต่ว่ามีมี <coughs> เนื้อหาอยู่ นะฮะถ้าใครสนใจอยากจะให้เปิดก็บอกได้นะฮะ ทั่วโลกนะฮะสถิติเด็กหายนะฮะ แปดล้านคนต่อปีโดยเฉลี่ย เยอะหรือน้อยฮะ แปดล้านนะฮะ แปดล้าน โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง นึกออกไหมฮะ ถ้าเอาเด็กแปดล้านคนมายืนในถนนนะ มันจะแน่นเอียดเต็มยาวถนนทั้งสายเลยนะ นั่นคือจำนวนเด็กที่หายแต่ละปี ของประเทศไทยเรานะฮะ ปีหกสี่เนาะมูลนิธิกระจกเงานะฮะก็ยอดรวมประมาณ หกพัน คน เยอะไหมเด็กหาย แล้วส่วนใหญ่อยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบห้า ปี นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะอ่ะก็เป็นภัยไซเบอร์รูปแบบหนึ่งนะเรียกว่าผ่านมาทางช่องทางไซเบอร์แล้วกันนะครับในการที่ทำให้เกิดสิ่งต่างๆเหล่านี้เนาะโอเคมาถัดมา การใช้งานในโลกออนไลน์ทุกวันนี้อย่าเปิดเผยข้อมูลมากเกินไป นะฮะให้เรารู้ตัวมีสติในการเปิดเผยข้อมูลนะ อย่างในรูปนี้ท่านเห็นอะไรฮะ ท่านเห็นอะไร บางทีถ่ายกันเล่นๆขำๆโพสต์ไม่ได้คิดอะไรแต่ทำไมฮะ มีเลขที่ห้อง แล้วบางทีเช็คอินโรงแรม หรือถ่ายรูปหน้าโรงแรมหน้าคอนโด คนก็รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน โอเคไหมฮะมันจะมีพวกโรคจิตเขาเรียก stalker นะ stalker คือแบบพวกตามอ่ะอืมเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วทีนี้สุภาพสตรีก็ต้องยอมรับนะบางคนก็แบบว่า ถ่ายก็โชว์เยอะไปหน่อยอืมพอโชว์เยอะมันก็เรียกแขกอ่ะ ถูกไหมมันเรียกแขก พอเรียกแขกพูดทำไมฮะเผลอแบบอุ้ยมีเลขห้องเฮ้ยมีคอนโดแล้วแหน security คอนโดสมัยนี้เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ คนยืนเข้าประตูผมยืนโทรศัพท์หน้าประตูก็ได้อะรอมีคนเปิดประตู พอมีคนเปิดประตูก็โทรศัพท์ไปก็เดินตามเข้าไป ก็กดลิฟต์ไปชั้นไหนก็ได้ ถูกไหมฮะ เพราะว่าอะไรฮะ วัฒนธรรมด้านความปลอดภัย เราไม่มีกัน แม้กระทั่งในองค์กรด้วยซ้ำหลายองค์กรยังเป็นแบบนี้อยู่เลย คือคนนึงแตะบัตร แล้วคนก็เดินตามเข้าไปเป็นพวงเลย ไม่ต้องแตะบัตรทั้งที่ประตูมีต้องแตะบัตรผ่านนะ ถ้าต่างประเทศนะฮะถ้าในต่างประเทศนะ ที่เขามีวัฒนธรรมองค์กรด้าน security แล้วนะคนนึงแตะบัตรปุ๊บเดินเข้าประตูไปนะถ้ามีคนเดินตามเขาหันหลังมา บอกเลยครับ แตะบัตร แตะของยู ห้ามเดินตามไม่ได้ swing door ประตูที่เปิดสมมติประตูเปิดแบบว่าเป็นสวิงแบบนี้นะฮะประตูต้องปิดเองภายในไม่เกินห้าวินาที เพื่อป้องกันคนเดินตามเข้ามาแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันจะแบบอยู่พอมันเป็นวัฒนธรรมแล้วอะ secure มันจะอยู่ในทุกความคิดป้องกันยังไงใครจะเดินตามหรือเปล่าใครจะเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ที่บอกอะเนี้ยบางทีเผลอนะใส่ข้อมูลออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวนะแล้วเวลาเช็คอินเนี่ย Facebook แล้ว บางทีก็ใช่ไหมไปไหนมาไหนกินข้าวร้านไหนอยากให้เพื่อนรู้ใช่ไหมฮะก็ไม่เป็นไรหรอกก็แต่ว่าให้เช็คอินไม่ได้บอกว่าห้ามเช็คอินแต่บอกว่าให้เช็คอินอย่างมีสติ โอเคไหมฮะ อย่างบางทีเนี่ยบ้านช่องห้องหับอยู่ตรงไหนบางทีก็ไม่ต้องให้โลกรู้ก็ได้ไหม ถูกไหมเพราะบางทีรู้มันก็ไม่ได้ เขาเรียกอะไรบางทีให้โลกรู้มันอาจจะเป็นภัยต่อเราก็ได้เพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้ในสังคมมัน คนดีก็มีอ่ะแต่คนดีคนชั่วมันคนชั่วมันเยอะอ่ะนึกออกไหม คนชั่วมันเยอะแล้วมันสมัยนี้มันทำอะไรที่เราแบบคาดไม่ถึงอ่ะ คาดไม่ถึงนะคุณไปดูหน้าตาดิที่แบบจับล่าสุดฆ่าหันศพเลยหน้าตาดีๆอ่ะ หน้าตามีการศึกษา ดูแล้วแบบนี่เหรอฆาตกรฆ่าหันศพ นึกออกไหมฮะเออประมาณนี้เพราะฉะนั้นรู้หน้าไม่รู้ใจนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาเราเช็คอินเราจะบอกใครว่าเราอยู่ที่ไหนอย่างไร อย่างมีสติ ควรบอกหรือเปล่า บางทีเราบอกว่าเราเช็คอินอยู่ต่างจังหวัดนะเหมือนกับประกาศให้โลกรู้ว่าบ้านฉันไม่มีคนอยู่จ้า <laughs> นึกออก ตามอัธยาศัยไปเยี่ยมบ้านได้เลยไม่มีคนอยู่อะไรประมาณนี้นึกออกบางทีก็ต้องระวังเหมือนกันนะอ่าโอเคนะเช็คอินอย่างมีสตินะครับ Think before you post อันนี้เป็นคำที่ ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ยสอนกับเด็กๆเลยนะฮะสอนกับเด็กๆเรื่องของการใช้สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆคิดก่อนที่จะโพสต์เพราะว่าอะไรฮะ เวลาคุณโพสต์นะ เอาเอาเรื่องที่หนึ่งก่อนสิ่งที่คุณโพสต์ไปอ่ะพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยมันอาจจะมีคนแคปไปเลยก็ได้ถูกไหม แล้วเขาอาจจะเอาไปฟ้องใครไปใครไม่พอใจเดี๋ยวนี้แบบการแสดงความคิดเห็นเนี่ยซึ่งบางทีการเมืองหรือว่าอะไรต่างพวกนี้นะ นี่ล่าสุดอิงฟ้ากลางเวทีด่าประธานาธิบดีปูติน โหผมตกใจนะ ถือว่าผู้จัดโคตรห่วยเลย ทำได้ไง ไม่ได้ ไม่ได้ ความคิดเห็นทางการเมืองศาสนาและความเชื่อ ของใครของมัน ของใครของมัน ต้องระมัดระวัง แล้วบางทีนึกออกไหมฮะช่วงที่แบบเสื้อเหลืองเสื้อแดงเงี้ยเห็นไหม เสื้อเหลืองเสื้อแดงสามกีบเลยอะไรเลยต่างๆพวกเนี้ยบางบริษัทออกมาประกาศเลย ใครที่แบบโพสต์ Facebook แนวนั้นออกอย่างเดียว นิยมสีไหนไปทำงานกับบริษัทที่เขานิยมสีเดียวกันเลยไปไปเลย จะได้ไม่มีความขัดแย้งในบริษัท อย่างนี้เลย ถึงขั้นแบบว่า เอช อาร์ นะฮะเวลามีมาสมัครนะ ขอดู Facebook เลย ขอดู Facebook เพราะต้องการอะไรฮะ ดูความเห็นดูทัศนคติ เพราะดู Facebook นิดเดียวรู้เลยฮะ ถูกไหม คนที่แบบว่าโอ้โหสดชื่นแจ่มใสจังเลยอวยพรทุกคนทุกอย่าง happy เขาเรียกว่า gratitude positive thinking โอเคถูกไหม ในขณะที่บางคนไปดู Facebook ดิ เบื่อชีวิตอะไรนักหนา แปดปียังไม่ออกเลย นึกออกไหม เศรษฐกิจเป็นไงเศรษฐกิจโอเคโอเคแปลว่าอะไรตกลง แซวไปทั่วนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เห็นทัศนคติถูกไหมหนึ่ง เห็นทัศนคติสองเห็นวุฒิภาวะในการแสดงออก นึกออกปะ ถ้าเห็นวุฒิภาวะในการแสดงออกแบบนั้นแล้วถ้าเอาคนแบบนี้มาทำงาน แล้วเห็นข้อมูลอะไรบางอย่างไม่ว่าจะลูกค้ามีหลายคนเลย ไปโพสต์ด่าลูกค้ากลาง Facebook วุฒิภาวะในการแสดงออก เห็นไหมฮะ ขาดอันนี้สำคัญมีผลต่ออาชีพการงานเลยถูกไหม นะฮะเพราะฉะนั้นก่อนจะโพสต์อะไรเนี่ยต้องระวังมันมีผลเพราะทีโพสต์ไปแล้วก็ลืม โพสต์ไปแล้วก็ลืมแต่โพสต์ยังอยู่ไหม โพสต์ก็ยังอยู่เวลาคนมาเปิดดูไล่ดูไทม์ไลน์เราย้อนหลังกลับไปโอ้โห น่าตกใจ นะฮะถ้อยคำที่ใช้ในโพสต์ไม่เหมือนหน้าตาเลย หมูหน้าตาดีดีนะอ่านถ้อยคำที่โพสต์อ่านไม่ได้เลย อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็เพราะฉะนั้นเนี่ยจะโพสต์อะไรเนี่ยต้องให้รู้ว่ามันกระทบกับหน้าที่การงานนะครับมันกระทบกับอะไรหลายๆอย่างกับชีวิตของเราในอนาคตเลยนะครับและสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ บางคนบอกอุ้ยโพสต์ไปแล้วลบดีกว่า ให้รู้เลยนะครับ การลบ บนโลกออนไลน์โลกโซเชียลไม่มีอยู่จริงนะ เขาทำให้คุณเห็นว่าลบ แต่ในเซิร์ฟเวอร์อยู่ครบจ้า เพราะอะไร Data is a new oil ข้อมูลคือทรัพยากรโลกที่สำคัญ ทุกอย่างที่คุณโพสต์รูปทุกรูปถ้อยคำทุกถ้อยคำ เอ ไอ เอาไปประมวลผลแล้วเขาไปขายได้ครับ